ของผู้ชาย แต่เสียงที่เขาพูดมาเนี่ยเสียงแหลมมากแหลมเป็นไม้จิ้มฟันเลยแหลมมากเลย เขาบอกว่าเขาเป็นองค์พระศิวะเราก็ พระศิวะเขาเป็นองค์กาย ร่างเขากายเขาจิตเขาก็เป็นผู้ชายนะแต่คือองค์ที่ประทับแล้วเขาบอกว่าหนูถามว่าท่านเป็นใครคะ เขาบอกเขาคือพระศิวะแต่เสียงนี่คือแหลมแหลมเปียบเลยเขาบอกใช่หรอปะแล้วก็ไม่ได้สนใจไม่ได้เอะใจแล้วก็นี่ก็ ต่อเฮ้อดูหน่อยนะเล่าไร้สาระหน่อยออกเลย แล้วคราวนี้ก็เขาก็ หนูก็ถามว่าหนูจะมีแผนเนี่ยค่ะเดี๋ยวอีก2 วันหนูจะไปประกวดร้องเพลงที่ตรงนี้อนุ พูดได้เนาะ ที่ประกวดร้องเพลงอนุสาวรีย์ดอนเจดีค่ะเป็นการประกวดร้องเพลง หนูจะพอมีการเข้ารอบไหมคะ เข้าแน่นอน เดี๋ยวดูพูดตามเข้าแน่นอนก็จะพูดอย่างนี้เลย เข้าแน่นอน ติดหนึ่งแน่นอน เว้ยอีเจ๊ฟองเบียร์มั่นเลยค่ะไม่ต้องซ้อมแล้วค่ะเพลงเพิงกูไม่ซ้อมแล้วค่ะกูเข้าแน่นอน ตกรอบแรกเลย มันที่สุด ตกรอบแรก ตอนที่ตกรอบนะนึกถึงเลยทันทีอัตโนมัติ ไหนล่ะไหนบอกว่ากูเข้าแน่นอนไงกูตกรอบแรกเลยไขขี้หน้าเช่าชุดมา 2,500 เติมน้ำมันไป500กลับบ้านตัวเปล่าค่ะ แต่ของจริงมีนะคะหนูพูดถึงนะร่างทรงของจริงเขามี คนที่เขาปฏิบัติคนที่เขาดูดีคนที่เขาแบบ ถือศีลปฏิบัติดีนะคะมีจริง นะคะอันนี้ไม่ได้ว่าไม่ได้ลบหลู่คนที่เป็นร่างทรงแล้วไม่มีจริงนะหนูเชื่อว่าร่างทรงมีจริง แต่ หายาก แล้วอย่างว่าเนาะของแบบนี้เราพิสูจน์ไม่ได้อ่ะพิมพ์พร้อมเหอะร้อน พิมพ์พร้อมเลย เชื่อได้ของแบบนี้เราเชื่อได้แต่เราก็ต้องมีสติ หนูว่าสติตื่นตั้งแต่วันนั้นเลยณบัดนั้นเป็นต้นมาสติตื่นเลย ไอ้ไม่มีอะโมไม่มีอะโมไม่มี อ่ะพิมพ์พร้อมเลยจ้าเดี๋ยวเราจะได้ขายของกันต่อเดี๋ยวเราจะรอเข้ากลุ่ม อยากเข้ากลุ่มเอาเร็วๆอยากเข้า ติดหนึ่งแน่นอนเอาตายแล้วพระศิวะ ท่านเป็นองค์ชายแต่เสียงเป็นผู้หญิงเนี่ยเดี๋ยวนี้คือมันไม่ตรงสเปคเลย อีเพื่อนก็ยี่มึงอะแม่นเชื่อกูเหอะกูไปดูมาแล้วรอบหนึ่งมึงยังมีหน้ามาดูอีกเนาะกูก็ยังงง เขาชมในเรื่องคนเราหมอดูเขาดูให้นะเขาชมแล้วโอ้ย ใช่ค่ะ หนูจะมีผัวหล่อนะลูก ใช่ค่ะ เขาก็ชมเรานั้นแหละคนเรามันก็ยอมรับความชมทางนั้นแหละแต่มันไม่ยอมรับความสิ่งที่มันไม่ดีเวลาเขาทักเรื่องดีเราก็ว่าใช่แต่พอเวลาเขาทักเรื่องไม่ดีเราก็ว่าไม่ใช่ หนูจะรวยนะจริงเหรอคะเชื่อ ขายฝันอีกแล้ว อ่ะ หนูเขียนเลยนะ ของจริงอะมีร่างทรงอะแต่ น้อยค่ะ ยามลมโชยมา
อืม
พาเจนุ
มันกินง่าย
บอกนะเจไม่รู้นะว่าเลขที่เจจะให้เนี่ยจะไปชนกับใครอันนี้ไม่ทราบนะคะแต่เจคำนวณมาแล้วเจคิดมาแล้วเจได้แบบนี้นะทุกคนค่ะเจไม่รู้นะว่ามันจะไปชนกับใครหรือยังไงกับใครนะคะเพราะว่าเจก็ให้มานานแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องการก๊อปปี้ไม่มีแน่นอนนะจ๊ะลูกจ๋าอ่ะ ฉันสิโดนเขาก๊อป กูจะเอาข้างหน้าไว้ข้างหลังดีกว่าอ่ะโอเคเขียนแล้วไม่สนแล้ว ผิดถูกขออภัยนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น นะคะเจไม่สามารถรู้ได้นะคะไม่สามารถเนรมิตได้ว่ามันจะออกอะไร นะคะให้เป็นเพียงแนวทางในการซื้อในการแทงทุกคนสามารถวิเคราะห์ทุกคนสามารถมีสิทธิ์ชอบทุกคนสามารถมีสิทธิ์ไม่ชอบได้ นะคะเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนเป็นใช้วิจารณญาณเลยอุ้ยเจ๊เลขที่เจ๊ให้มาหนูไม่ชอบเลยไม่ต้องซื้อก็ได้ค่ะ นะคะไม่ได้ซีเรียสนะคะเจไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะรัฐบาล อ่ะแม่หนูขอ 5,000 คนยังไงช่วยหนูขอคนละอีก1แชร์นะคะ วันนี้วัน เดือนหน้าจะเป็นวันที่1นะ 0964อ่ะพิมพ์พร้อมเลยค่ะ พิมพ์พร้อมเลยนะคะฟังนะใครอยากเข้ากลุ่มหนูจะให้ CF สินค้าถูกใจสินค้าชิ้นไหนพึงพอใจสินค้าอันไหน CF ได้เลยกี่ชิ้นก็ได้ราคาเท่าไหร่ก็ได้ใคร CF อะไรได้เข้ากลุ่มหมดในกลุ่มพรุ่งนี้เดี๋ยวหนูจะวางราวประมาณไม่เกินเที่ยงนะประมาณเที่ยงไม่เกินบ่ายนี่แหละ ก็ พยายามรีบนะคะเพราะว่าหนูเชื่อได้เลยว่าลาวพรุ่งนี้เต็มแน่นอน พิมพ์พร้อมเลยค่ะแม่หนูขอ 5,000 คนนะไม่เยอะเลยแม่ 5,000 คนไม่เยอะเลย แหมเมื่อก่อนคนดูเยอะกว่านี้อีก ใช่ไหมจ๊ะ ลาตายตายตายนี่ยังไม่ได้เอ่ยขายของเลยนะ F แล้วอะ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วร้านเราไม่มีระบบปลายทางนะคะ โอนนะคะโอนเท่านั้นใครโอนแล้วแจ้งสลิปได้เลยหนูขอ 5,000 คนแม่ช่วยหนูแชร์อีกนิดหนึ่งทุกคนช่วยเจ๊แชร์อีกนิดหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากค่ะแม่ขอบคุณนะคะใคร CF แล้วโอนได้เลยก็ได้นะคะเพื่อความรวดเร็วในการดึงเข้ากลุ่ม นะคะขอบคุณมากจ้า พิมพ์พร้อมหนูขอ 5,000 คนแม่ ย้ำนะทุกคนแนวทางที่เจ๊ให้เหมือนเดิมพูดเหมือนเดิม ไม่รู้ค่ะว่ามันจะออกอะไร ให้กันเป็นเพียงแนวทาง ชอบตามไม่ชอบผ่านโอนเรียบร้อยแจ้งชื่อที่อยู่เลยลูกนะแอดมินเขาเวลาเขาเห็นแล้วโอนแล้วส่งที่อยู่แล้วเขาจะได้ส่งลิงก์ให้เข้ากลุ่มเลยนะคะจะได้ไม่ต้องไปตามล่าตามอะไรนะ ธูปปังมากวันนี้ธูปเราจุดได้023ออก23นะจ๊ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ ปื้มปิ่มปื้มปิ่มฮานอย กดดันหวยลาวพรุ่งนี้ต่อ นะคะ กดดันหวยลาวพรุ่งนี้ต่ออีกฉันน่ะ
ไฟไหม้
ใครมันเผาอะไรอ่ะ เผาถ่านอะไรอ่ะมึงไปถามซื้อถ่านวันนี้เขาเผาเลยไง ตัวเป้งๆตัวเดียว ยามน้ำชอยมา อ่ะ เตรียมแคปนะหนูจะได้ให้คนเข้ากลุ่มใครที่อยู่ในกลุ่มแล้วหรือว่าใครที่ยังไม่สะดวกเข้ากลุ่มหนูไม่ได้บังคับเจตนาตรงนี้ว่าทุกคนต้องมาซื้อสินค้าหนูนะ ไม่เป็นไรค่ะไม่ซื้อไม่ว่าหนูไม่ได้บังคับติดตามได้หน้าเพจหน้า Facebook หนูไลฟ์สดประจำหนูโพสต์ให้ทุกวันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วใครพึงพอใจอยากเข้ากลุ่มคือการเข้ากลุ่มคุณจะได้แนวทางทุกหวยทุกหุ้นแล้วก็คุณจะได้แนวทางก่อนนะคะอ่ะ ชัดไหม มันชัดไหมอ่ะ มันซึมๆเนาะอ่ะกล้องหลังเลยลูกแผ่นเลย ใครแคปแล้ว พิมพ์คำว่ารวยค่ะเราจะได้รวยๆกันนะ ใครแคปแล้วพิมพ์คำว่ารวยใครที่บอกว่าหนูให้เลขเยอะแม่ผ่านได้เลยนะหนูพูดได้เลยงวดนี้หนูให้ไม่เกิน5หาง3ตัวหนูฟัน3ตัวหนูฟันให้2หางแค่นั้นแหละ ใครว่าหนูเจ๊ฟองเบียร์เลขเยอะแม่เชิญได้เลยนะเพราะว่าหนูให้แบบนี้สุดๆแล้ว หนูคัดกรองมาให้แบบสุดๆแล้ว ชอบตามไม่ชอบผ่าน ถ้าหนูพูดตรงนะ ถ้าหนูไม่ fierce ไม่เป๊ะไม่ปังหนูไม่เคยมีคนดูประมาณ 8-9 หมื่นนะคะ
เหยียบลิ้นเที่ยไม่ได้
หนู ยอมรับเลยว่าหนูครั้งหนึ่งหนูเคยมีคนดูประมาณ 8-9 หมื่น นะคะ ช่วงที่หนูปัง หนูคิดว่าหนู มีประสบการณ์พอนะคะ
ลิงก์กดไม่ได้
ลิงก์กดไม่ได้เป็นไรอ่ะ
ลิงก์
กดได้ไหม ลิงก์ขึ้นสีอะไรสีฟ้าไหม
ก็กดได้นะ
ก็กดได้ไงกดได้จิ้มลิงก์ที่หนูปักหมุดนะ
อ้าว
ได้ไหมได้สิเขาก็ยังได้อ่ะแม่มาขายของก่อนต่อใคร